กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer ด้วยนะครับผมโอเค วันนี้นะครับผมจะมาเทคนิคดีๆ แนะนำเทคนิคดีๆนะครับในการแก้ไข ตัว packet loss ที่ขึ้นในเกมของ Valorant นะครับผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับเจอปัญหาตัวนี้พอสมควรเลยนะเพราะว่าบางทีเล่นๆอยู่นะครับแล้วพอ packet loss ขึ้นนะครับซึ่ง packet loss กับ ping นี่มักจะมาคู่กันนะครับผมบอกเลยว่าเวลาที่กระตุกนี่คือกระตุกไล่ๆพร้อมๆกันเลยนะฮะก็เดี๋ยวไปเริ่มเลยนะครับผมไปขั้นตอนแรกนะครับผมอยากให้ทุกคนเข้าไปตัวนี้ก่อนนะครับผมไปที่รูป Windows ด้านซ้ายมือด้านล่างนี้นะฮะ กดขึ้นมานะครับผม ทีนี้ครับผมคลิกขวาหนึ่งครั้งนะฮะเราไปที่หัวข้อคำว่า run ครับผมตัวที่3นะครับ1 2 3ตัวที่ run ตัวคำว่า run ตัวนี้นะฮะกดเข้าไปนะครับผมหลังจากนั้นนะผมให้ทุกคนพิมพ์ตัวนี้นะครับ cmd นะครับที่ผมพิมพ์ทิ้งเอาไว้นะครับ cmd นะฮะแล้วก็กดโอเคเข้าไปครับผมปึ๊บ ขออนุญาตพับจอ OBS ลงไปเลยนะครับผมแล้วก็เลื่อนมากลางจอนิดนึงนะฮะ วิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็คือจะเป็นการ reset setting เกี่ยวกับ network นะครับผมซึ่งบางที network เรามีปัญหานะครับแล้วก็ เราไม่ได้มีการอัปเดตอัตโนมัติจากตัว Windows นะครับผมก็ต้องเป็นการรีเซ็ตสักหนึ่งครั้งนะครับก็เดี๋ยวผมนะครับจะแปะลิงก์ตัวนี้ไว้ให้นะครับทุกคน จะเป็นชื่อของคำว่า net int ip reset ทุกคนก็แค่ก๊อปตัวนี้มานะครับก๊อปนะครับแล้วก็มาวางนะผม วางแล้วก็ enter นะครับผมแต่ที่ผมเน็ตผมไม่ได้มีปัญหานะครับผมจะไม่ได้รีให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมขออนุญาตลบทิ้งไปนะฮะ ก็ขั้นตอนนะครับจะเป็นการก๊อปตัวนี้ enter หนึ่งทีนะผมแล้วก็ตัวต่อไปก็คือก๊อปตัวนี้นะครับผมใจคล้ายกันเลยนะฮะ ตัวนี้มาแทนนะอ่ะวางไปแล้วอ่ะวางไปแล้ว พยายามลบก่อนนะฮะ <laughs> ครับแล้วก็วางตัวที่2แทนแล้วก็ enter นะผมทีนี้พอกดไปแล้วนะครับตัวที่3ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ip config ครับผม วางเหมือนเดิมเลยครับ Ctrl V วางนะฮะ Ctrl C คือการ copy นะครับ copy ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะฮะแล้วก็ Ctrl V วางที่ตัวนี้นะครับ cmd นะฮะแล้วก็ enter ไปเลยนะครับผมขั้นตอนก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับการแก้ไขเบื้องต้นของตัว cmd นะผมขออนุญาตปิดไปเลยแล้วกันนะผมจะได้ไปที่ขั้นตอนต่อไปกันเลยเนาะโอเคครับจอเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทีนี้ไปที่ขั้นตอนที่2กันบ้างนะผมอยากให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่รูป Windows ด้านซ้ายมือด้านล่างนี้นะครับผม กดขึ้นมานะครับทีนี้นะฮะให้เพื่อนๆหาหัวข้อตัวฟันเฟืองนะครับจะเป็นตัวที่3นะครับชื่อว่า setting นะครับผมกดไปที่ตัวนี้นะครับผมปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับหาตัวนี้นะครับคำว่า network and internet นะครับซึ่งตอนนี้ผมใช้ Windows 10 อยู่นะครับมันอยู่ที่ตัวที่4นะฮะก็ผมไม่แน่ใจครับว่า Windows 11 หรือว่า Windows 7 บางไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆใช้อยู่หรือเปล่าเนาะมันอยู่ตรงไหนนะฮะแต่ว่าเข้าที่ Network ตัวนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมมีแผนที่จะอัปเดตเป็น Windows 11 อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมนะฮะก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับผมกดเข้าไปตัวนี้นะฮะปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าของผมเนี่ยต่อ Wi-Fi ที่ชื่อว่า Wi-Fi AAS-5G นะฮะซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ Wi-Fi ของ AIS ฟรีนะฮะมันเป็นเน็ตบ้านผมที่ตั้งชื่อนี้นะฮะ <laughs> เอาไว้หลอกคนอื่นนะฮะว่าใครเข้ามาเอ้ยนึกว่าเน็ตฟรีไม่ใช่นะ <laughs> กดเข้าไปที่คำว่า property นะครับผมปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับไปถอยหลังกลับมาทีนึงครับผมจะอยู่มุมบนด้านซ้ายมือนะฮะปึ๊บ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับมองไปด้านขวานะครับผมจะมีหัวข้อของคำว่า change adapter option ตัวนี้นะฮะกดเข้าไปครับผม เราจะได้หน้าตัวนี้มานะครับ ซึ่งจริงๆผมเข้าหน้านี้ไม่ค่อยถูกนะ ผมก็เลยมาเข้าหน้านี้แทนนะ ถ้าเพื่อนๆเข้าหน้า Control Panel นี้ได้ก็น่าจะเร็วกว่าผมนะฮะ โอเค ให้เพื่อนๆไปดูนะครับว่าของเราเป็นสีเขียวที่ตัวไหนนะครับผม ซึ่งของผมเนี่ยปิดหมดเลยนะข้างบนนะฮะ ผมได้สีเขียวแค่ตัว Wi-Fi AS underscore Wi-Fi 5G ซึ่งเป็นอินเทอร์เน็ตของผมนะครับ เดี๋ยวไปคลิกเข้าไปนะฮะ แล้วไปที่ข้อคำว่า property ตัวนี้นะครับ จะเป็นรูปคล้ายๆกับรูปโล่นะฮะ กดเข้าไปครับผม ทีนี้ครับมาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆหาที่หัวข้อตัวนี้นะครับ Internet Protocol เวอร์ชัน4นะฮะ TCP IP v4 นะผมกดที่คำว่า property หนึ่งครั้งนะครับ หัวข้อจะอยู่ที่ด้านล่างขวามือจุดนี้นะฮะ กดเข้าไปนะครับผม ทีนี้ครับตอนแรกครับเพื่อนๆ ตรงนี้ครับช่องล่างเพื่อนๆนะครับ มันจะเป็นคำว่า obtain DNS server address automatically นะฮะ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนกดมาติ๊กด้านล่างนะครับ จะเป็นคำว่า use the following DNS server address นะครับผม แล้วก็ใส่ preferred DNS server เป็น 8.8.8.8 นะฮะ แล้วก็ alternate DNS server เป็น 8.8.4.4 นะฮะ อันนี้จะเป็น DNS server ของทาง Google นะผม เราจะไปใช้ของทาง Google แทนนะครับ เพราะว่าบางคนนี่ใช้อินเทอร์เน็ตของตัวเองโดยตรงแล้ว DNS server ครับเขาไปลิงก์จาก เรียกว่าเขาไปลิงก์กับ เซิร์ฟเวอร์ที่อาจจะมีช่วงบางช่วงที่กระตุกหรือหน่วงนะครับทำให้ไม่สามารถเข้าเล่นเกมหรือเข้าเล่นเว็บอะไรได้นะผมมันจะเกิดพวกค่า packet loss หรือ ping ขึ้นนะครับ เราเลยจะใช้ค่า DNS server ค่ากลางนะฮะ อันนี้ DNS server นี่เพื่อนๆสามารถไปศึกษาเพิ่มได้นะครับผมพอดีผมก็ไม่ได้แข่งเรื่องนี้เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าผมจะใช้ของ Google เป็นประจำนะครับผมแล้วก็โอเคครับ ปิดครับผม ปิดครับ ปิดทั้งหมดเลยครับเพื่อนๆ กลับไปที่หน้าแรกของเรานะฮะ ทีนี้ครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆของการเกมแก้เกม Valorant นะครับสำหรับ Packet Loss นะฮะ คลิกขวาตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ ไปที่หัวข้อของคำว่า Search ครับ กดเข้าไปนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ 1 2 3 4 นะฮะ ปึ๊บ ทีนี้ครับให้เพื่อนๆพิมพ์หาคำว่า network reset เพื่อนๆจะได้เหมือนผมมานะครับ เป็นรูปโล่บวกกับหน้าจอเล็กๆนะครับ เขียนคำว่า network reset system setting นะครับ กดเข้าไปนะผม ขออนุญาตพับจอนิดนึงนะฮะ มันใหญ่เกิน โอเค ตัวนี้นะครับ เราจะได้หัวข้อของ Network Reset มานะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นการ reset ค่าทั้งหมดของ อินเทอร์เน็ตที่เราเคยตั้งค่าไว้เลยนะฮะ ก็เราแค่กดคำว่า reset now นะครับ หลังจากนั้นนะครับ your PC will be restart ก็คือคอมพิวเตอร์ของเราจะ restart ตัวเองนะครับ ก็ซึ่งคอมของผมตอนเนี้ยมันยังไม่มีปัญหาเรื่อง packet loss นะ ผมก็เลยจะยังไม่ restart นะฮะ ก็จะเป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะครับสำหรับเกมValorant ที่เป็นขึ้น Packet Loss นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าเล่น Valorant แล้ว กระตุก lag ไม่ใช่เพราะคอมนะฮะ แต่ว่าเพราะอินเทอร์เน็ตเนี่ยแนะนำนะครับว่าให้แก้ที่จุดนี้ก่อนครับ ผมว่าน่าจะช่วยได้มากเลยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วใครที่มีคำถามหรือว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถทิ้งไว้ที่ด้านล่างได้นะผม แล้วเจอกันใหม่นะผม สวัสดีครับ